ครับ พี่หนูไม่หมอพี่ นี่โอ้ หนูใหญ่หนูใหญ่สุดยอดเลย เอามาเบิ่งหมอเนี่ย
โอ้ยแม่มึงเอ้ย
กำลังจะเด้งไฟบึ้มโอ้สุดยอดสุดยอด พี่ ผักขม ผักขมกับผัก หอม โอ้ ตำเข้าไปไฟเนี่ยมันลุกแห้งๆเหมือนกันนะ มันได้กินภายในเร็วๆเหมือนกันนะ หนูใหญ่ สุดยอดเลยมือ เบิ่งหมอให้หน่อยนะ ดูสุดยอดเลยว่ะ อ่อมหนูอยู่หน้านี่แม่งสุดยอดเลย หอม โอ้ไฟได้ที่เขาดีว่ะ โอ้เสียงหมอขวดนะ ผู้เฒ่าว่าอย่าเฮ็ดเผ็ดบ่เฮ็ดเผ็ดดอก ถ้าชิมลองเบิ่งสุดยอดเลย คัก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  หนูมันคือหยังนี่ หนูอยู่โน่นหน้านี่ล่ะใส่มื้อเช้านี่ ติดบ่วง ขอบคุณตากล้องหลายๆเด้อที่ถ่ายให้นำตากล้องให้กินนำเนี่ยตากล้องหน้าบูด เอา กำลังขัว โอ้สุดยอดสุดยอดที่หลาเบิ่งไกลๆแบบนี้ พูดเห็นบ่ โอ้ หอม ย่านปลาแดกบ่พอวะ <coughs> ปลาแดกย่ายอยู่ปลูกได้ย่าย ปลาขาวๆนี่บ่ นี่ของแท้ ฝาขาวอันปลูกสีขาวนี่ติ มี หนอนคือหลายแท้ มันใส่ได้บ่มีหนอนนี่
กองเอาสิ
เออใส่รถ
นี่เด้แนวกอง
บ่น่าจะเป็นหยังดอก
แนวกองปลาแดกมีอยู่ดีเด้
บ่บ่บ่ ผมเอาแต่น้ำไปซื้อหน่อย
แต่น้ำก็ใส่ทำไม
นี่ โอ้อย่าว่าเข้มเลยอยากไปใส่หลาย
ไฟแห้งโพดก็คือเผ็ด งามขัวมันก็ลวกหม้อ
มันแห้งโลดมันค่อยท่านใจได้กินเร็ว
โอ้อันนี้เครื่องกระจายแดด
โอ้ยสุดยอดเลยว่ะ โอ้สิบ่เข้มบ่เนาะหั่นนี่เนาะ ต้องใส่ปลาแดกหลายทาง
บ่ใส่กันมันเข้มฟ้าวรสดีใส่กับรสดีใส่
เขาบ่ใส่รสดีดอกว่าไป อ่อมหนูใส่รสดีป่ะนะ
บ่ใส่รสดีต้มจังค่อยตัดข้าวได้
อืม
ตัดข้าวดีรสดี
มันบ่มีสูตรแล้ว
โอ้ยโอ้ย
โอ้น้ำออกแล้วแต่น้ำต้องหอมออก ล้างเบิ่งไกลๆหม้อเด้อ จักนาทีแล้ว <coughs> พอ10 นาทีไป เอา10 นาที10 นาทีมันค่อยลง YouTube ได้ โอ้หอม
โอ้กินปลาแดกมันเริ่มสิ
สิบ่เข้มเนาะ ไปสร้างว่าอย่าเฮ็ดเผ็ดเด้อเพิ่นว่า บ่เผ็ดแต่ว่าสิไปเข้มสิ <laughs> หอมหอม มันว่อนตายมาโดนแล้วหนูอยู่นั่นมองตาปลาขาว
โอ้ยน่ากินแต่เอ๊ะเลย
เดือดแล้ว นี่ละบรรยากาศทงไฮ่ทงนา สุดยอด กินอ่อมหนูนี่มันคักแล้วพี่น้องเอ๋ย ผู้ใดอยากมาเด้อครับ มากินอ่อมหนูนำกันเด้อ ส่วนที่ได้แต่ละตัวว่ามันง่ายๆ <laughs> มือปืนก็ ซีมได้ไปหน่อยซีมแล้วนะ โอ้หอม
โอ้ยอีแม่งก็ให้ไก่สระบูดแล้วล่ะ ปาดให้ไก่
เตรียมผักหอมกัน พี่ผักหอม หั่นหอมเลย สุดยอด พี่ คักเลยโอ้เสียงหมอคือปวดดีครับว่า หยอดน้ำก่อนนะ ขัวมันสุกๆซะก่อน ใส่ผักดอก
หอยมื้อนี้บ่สมปานใดดอก ถามน้ำตาลคายใส่มันแล้ว หนีละไก่หนีละ
เอาบักขามส้มมาเสียมก็ลองเบิ่งตัว
ใส่กันไว้สูหนีละ
เอา แป๊บนึง
เรียกไก่กูเด้อ
เก็บอันนั้นก่อน ใบกะเพราก่อน
มันบูดไปละหนูที่เมืองดู
ลามาพี่
แต่เมื่อวานนี่
ไม่กินดอก
นะว่ามันบูดเลยได้แม่ง
ใบกะเพราเขาอยู่นี่ละ อีหยังสิสู่อยู่หน้าเฮาเนาะ หอมคัก เออตัวหินหินเลยวะ ตากล้อง ไปเรียนสั่งภาพเด้อ มีศิลป์กับกล้องบ่ นี่ ยอก น้ำกับน้ำบาดาลอย่างดีพุ่นแหล้วพูนโอ้ย หอมบัด ใบแปะบ่ยัง ใส่ไปก่อนเลยมันหอม นี่ นี่หยังล่ะยาย
ขั้นจอง
โอ้ฉันบ่แซ่บสิบ่แซ่บน้ำผักขั้นจอมนี่ล่ะ
โอ้เขาเอาใส่ ถ้าขั้นจองนะเขาเอาใส่ดี
เอา ถึงขั้นใส่ผักหอมหรือที่บาดนี่ โอ้ไฟ
ใส่ก็ต้มไปวัดก็ต้มบ่สุกคนนี่ก็ได้โอ้ใส่บาตรก็บ่สุก
ผักลงไปบาดได้ที่แล้ว โอ้ของหอมหลายผดบ่บ่หลายดอกเนาะยุบลงก็ลงดอก คัก รอมันยุบก่อนแป๊บหนึง นี่วันนี้จับหูหมอ
โอ้ยไข่ก็ได้
ไปคือบ่ลุกแล้ว
ต้มใส่บาตรแต่ต้มแต่อยากหัวแล้วคนนี่บ่คือก็เอา
เฮ็ดไข่ลวกติ
บ่เหล
เอาเดือดแล้ว
ไป ขันให้จังได๋ไข่ลวกก็ได้
บรรยากาศอยู่หน้าโอ้ยจังซี่ล่ะ พอดีครับ แนวจับหม้อดีครับบ่ สุดยอดโอ้
ยายใบอัน แกงเจไปวัดมื้อ เป็นหม้อก็บ่มีผู้ใดไปแม่แดงก็บ่ไป หลวงพ่อเพิ่นก็ฉันบ่พอสวย แม่มึงเอ้ยมาหาอัน เอาบักแตงไว้นี่ก็มาเจาะ มันต้องมาสร้างกับแม่ก็หมูนี่
สุดยอด หอมหอมแท้นี่แหม
สร้างมาคักเถอะ
สุดยอด จาง ปลาแดกบ่นัวปานใดบ่
โอ้มันบ่แม่นปลาแดกแม่เฮ็ดมันบ่แซ่บดอก ปลาแดกเอามานำอีมาสอนปลานั่นล่ะ
เอาจักหน่อยก่อนนะ มันนัวๆกันนะ บ่หม่อมอีดอกอ๋อน้อยหนึ่งบ่เข้มดอกอ๋อ อุ้ย คือมีตอนวะ
ขามแจ้ที่นี่
เอาบักขามใส่ปลาแดกติ
ขามใส่ปลาแดกนี่นะ
คือเดี๋ยวบักขามใส่ปลาแดกยาย
เอาตั้งแต่ตำพุ่นแหม่ตั้งแต่ตำมันให้หมูอ้อยพุ่นแหม่ เอาใส่สันตัว
โอ้ไฟลุกดีครับ
เอาอุ่นเนี่ยกินไว้สิกินสวย กินอีกหลายเยอะแยะ จะเป็นหยังเนี่ย้
โอ คักคัก สุดยอดบาดนี้
อุ่นเนี่ยกินเห็นจังสิบ่บูด
โอ้เดือดคักปานนี้ ผักอันนี้จะใส่หมดเลยบ่เหรอ มันสิบ่ขมคักปานหยังตินี่